สวัสดีค่ะ อยู่กับข้าวมันไก่หน้ามออีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ ที่ข้าวมันไก่หน้ามออยากจะนำ เคล็ดลับดีๆ มาเล่าให้เพื่อนๆฟังค่ะ จากประสบการณ์ที่ตัวเองทำอยู่ในแต่ละวันนะคะ ก่อนอื่นก็อยากจะ ออกตัวไว้ก่อนว่าจริงๆแล้วข้าวมันไก่หน้ามอก็ไม่ได้ทำข้าวมันไก่เก่งตั้งแต่แรกนะคะ อาศัยว่าหาประสบการณ์จากใน YouTube นะคะ แล้วก็มา ต่อยอด ทำไปเรื่อยๆ จนตัวเองมีประสบการณ์นะคะ แล้วก็เปิดร้านข้าวมันไก่ ทีนี้พอเรามีประสบการณ์จากการขายมาได้ประมาณ 5-6 ปีนะคะ ทีนี้ก็เราก็อยากจะเอาประสบการณ์ที่เรา ทำอยู่มาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ เผื่อใครคิดที่จะอยากจะขายข้าวมันไก่หรือจะไปต่อยอดนะคะ เพื่อทำเป็นอาชีพ ก็เลยอยากจะนำประสบการณ์ที่ตัวเอง มีอยู่มาเล่ามาแชร์ให้เพื่อนๆทุกคนที่ติดตามข้าวมันไก่นะคะ ทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ ได้ศึกษาไปด้วยกันนะคะ วันนี้ ข้าวมันไก่หน้ามอเก็บร้านเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาทุ่มครึ่งนะคะ ปกติก็จะไม่ค่อยมีเวลาคุยกับเพื่อนๆนานสักเท่าไหร่นะคะ ก็ต้องรีบมารีบไปนะคะ แต่วันนี้เก็บร้านเสร็จแล้ว ก็เลยคิดถึงเพื่อนๆนะคะ ก็อยากจะมานั่งคุยนั่งแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆฟังนะคะ เพื่อนๆก็อย่าเพิ่งเบื่อนะคะ วันนี้ก็ เช่นเคยค่ะ จะมาตอบคอมเมนต์นะคะ มาตอบคำถาม สำหรับเพื่อนๆที่ถามเข้ามานะคะ เป็นคำถามเดิมๆซ้ำๆนะคะ ซึ่งข้าวมันไก่หน้ามอเองก็ได้ลงคลิปให้ดูไปหลายคลิปแล้วแหละนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็จะมาขอตอบครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะ สำหรับคำถามที่เพื่อนถามมาว่า ข้าวมันไก่หน้ามอใช้หม้อเบอร์อะไรนะคะ ในการหุงข้าว ข้าวมันไก่หน้ามอใช้หม้อเบอร์นี้นะคะ เบอร์5เขาเรียกว่าอะไร5 ลิตรนะคะ ในการหุงข้าว หม้อนี้ก็แล้วแต่นะคะ ใครจะสะดวกเล็กใหญ่ขนาดไหนนะคะ แต่ว่าข้าวมันไก่หน้ามอก็จะใช้ ขนาด5 ลิตรนะคะ แล้วก็จะมีหม้อใบเล็กอีกใบหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เราจะเอาไว้หุงเสริมนะคะ ช่วง เย็นนะคะ ช่วงเย็นก่อนจะเก็บร้านนะคะ เราก็จะใช้หม้อลูกเล็ก นี้หุงขายนะคะเพราะว่าอาจจะยังมีลูกค้าหลงเหลืออยู่นะคะ เราก็จะใช้หม้อลูกเล็ก หุงนะคะ ข้าวจะได้ไม่เหลือเยอะหรือว่า หมดพอดีกับการขายนะคะ ส่วน ข้าวที่ข้าวมันไก่หน้ามอใช้หุงอยู่นั้นก็จะเป็นข้าวยี่ห้อส้มโอนะคะ เป็นข้าวหอมมะลิเก่า แต่ว่าข้าวนั้นก็มีหลายยี่ห้อนะคะ ที่จะนำมาใช้หุงทำข้าวมันไก่ก็เพื่อนๆก็เลือกเอายี่ห้อที่สะดวกนะคะ แล้วแต่ว่าใครชอบยี่ห้อแบบยี่ห้ออะไรนะคะ มันมีเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นของไดโนเสาร์หรือว่า ข้าวของ แมคโครนะคะ ที่เป็นแบบข้าวสำหรับทำข้าวมันไก่นะคะ แต่ว่าข้าวยี่ห้ออื่นข้าวมันไก่หน้ามอก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาใส่น้ำแบบไหนนะคะ แต่ว่า ถ้าเป็นข้าวมันไก่หน้ามอเองที่ใช้อยู่ทุกวันนี้ข้าวยี่ห้อส้มโอนี้นะคะ ก็จะตอบเพื่อนๆได้ว่าใส่น้ำไปเยอะแค่ไหนนะคะ ซึ่งมีคนถามมาเยอะมากว่า หุงข้าว3 โลใส่น้ำ แค่ไหนนะคะขีดเลขอะไร อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังเลยแล้วกันนะคะ จริงๆก็เคยบอกไปหลายคลิปแล้วนะคะ นี่ค่ะ ข้าวหม้อขนาด5 ลิตรนะคะ หม้อขนาด5 ลิตรนี้ มันจะมีเลขอยู่เห็นไหมคะ ข้าวมันไก่หน้ามอก็จะใช้วิธีชั่งตวงนะคะ เพื่อความแม่นยำนะคะ ในการหุงข้าวในแต่ละวันนะคะ เราจะ ใช้วิธีชั่งนะคะ เราจะใช้วิธีชั่งน้ำหนักนะคะ ซึ่งมันจะแม่นยำนะคะสำหรับการทำ ข้าวมันไก่ในแต่ละวันนะคะ เราไม่ต้องมากะอะไรมาก อย่างที่เราหุงอยู่ทุกวันนี้เราหุงข้าวครั้งละ3 กิโลใช่ไหม เราก็จะใส่น้ำไปที่ขีดเลข4นะคะ นี่ เพื่อนๆมองเห็นไหมคะ ถ้าเราหุงข้าว3 กิโลเราก็จะ ใส่น้ำไปที่ขีดเลข4นะคะ แต่ถ้าเราหุงข้าว4 กิโล เราจะใช้น้ำ ใส่น้ำไปถึงขีดเลข5นี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แต่ว่าถ้าเราหุง4 กิโล ข้าวมันก็จะแน่นจนเกินไปนะคะ เวลาเรา โยงข้าวหรือว่าอะไรมันก็จะล้นหม้อข้าวจนเกินไป ถ้าเรา หุง3 โลก็กำลังพอดีนะคะ เวลาข้าวสุกแล้วเราใช้พายโยงข้าวขึ้นมันก็จะไม่ล้น ไม่แน่นหม้อจนเกินไปนะคะ ค่ะ ก็จะสรุปให้เพื่อนฟังแบบง่ายๆเลยนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราหุงข้าว3 กิโลใช่ไหมคะ ใส่น้ำไปขีดเลข4นะคะ ถ้าเราหุงข้าว4 กิโล เราก็ใส่น้ำไปตรงขีดเลข5นะคะ นี่คือวิธีการหุงข้าวของข้าวมันไก่หน้ามอนะคะ แต่ว่าทุกครั้งที่เราหุงข้าวนะคะ เราก็จะชั่ง น้ำหนักนะคะด้วยกิโลนะคะ มันจะได้มาตรฐานแล้วก็เกิดความแม่นยำนะคะ แล้วเวลาเราหุงแต่ละครั้งเราไม่ต้องมากะเกณฑ์อะไรมากนะคะ ถ้าเราชั่งข้าว3 กิโลแล้วเราก็จะรู้เลยว่าเราต้องใส่น้ำไปตรงขีดเลขอะไรนะคะ นี่ก็คือเทคนิคนะคะ แล้วก็วิธีการหุงข้าวของข้าวมันไก่หน้ามอที่นำมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ ซึ่งก็เป็น คำถามที่แบบ เพื่อนๆถามมาอยู่บ่อยครั้งนะคะ ก็พยายามตอบเพื่อนๆไปในหลายๆคลิปแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีคนถามเข้ามาอยู่ ก็เลยมาตัดสินใจที่จะทำคลิปให้เพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อ ให้เกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ตอนนี้มหาลัยก็ เริ่มที่จะเปิดนะคะ เปิดซัมเมอร์ แล้วก็มีเด็กเริ่มที่จะกลับเข้ามาเรียนอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้ข้าวมันไก่หน้ามอก็เริ่มที่จะมีลูกค้า มาอุดหนุนแวะเวียนมากยิ่งขึ้นนะคะ กว่าเหมือนมากกว่าแต่ก่อนนะคะ ตอนนี้ก็จะ ใช้วิธีหุงข้าวนะคะ ข้าวมันไก่หน้ามอจะใช้ หุงทีนะคะ นี่คือหม้อที่ใช้หุงข้าวมันไก่นะคะ เราก็รอบเช้าเราก็จะหุงขึ้น 3 กิโลนะคะ ด้วยหม้อใบนี้นะคะ ทีนี้ พอเราขายไปสักพักหนึ่งนะคะ ข้าวเรา ใกล้จะหมดนะคะ เรา จะใช้หม้อลูกนี้หุงต่อเลยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่ ก็ต้องคาดเดาสถานการณ์ให้ออกนะคะว่า ข้าวหม้อนี้ จะหมด แล้วเราจะหุงหม้อนี้ เราจะทำไงข้าวถึงจะทันนะคะ ทันขายนะคะ ก็คือ หมดจากหม้อนี้เราก็กลับมาหุงหม้อนี้ หมดหม้อนี้เราก็กลับมาหุงหม้อนี้ เราจะทำอยู่แบบนี้นะคะ ส่วนหม้อลูกเล็ก อันนี้นะคะ ต้องมีไว้เพราะว่าเราจะเอาไว้หุงเสริมนะคะ ช่วงเย็น เก็บตกลูกค้านะคะ บางที อาจจะยังมีลูกค้าหลงเหลืออยู่ เราด้วยความที่ว่าเราเสียดายลูกค้า เราก็จะใช้หม้อลูกเล็ก หุงขายนะคะ อันนี้ก็ จะทำให้ข้าวเราไม่เหลือนะคะ แต่ถ้าเราหุงหม้อใหญ่ขึ้นเลย แล้วลูกค้าหมด ไม่มีลูกค้ามาข้าวเราอาจจะเหลือนะคะ เป็นข้าวเหลือแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะเก็บไว้ได้นะ เราต้องทิ้งไปเลยนะคะ เพราะว่า ข้าวเราหุงด้วยน้ำซุปนะคะ เก็บไว้ก็ไม่ดีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องใช้หม้อลูกเล็กหุงนะคะ พอใกล้ก่อนจะถึงเวลาเก็บนะคะ เราก็ต้องดูที่ลูกค้าของเราด้วยนะคะ ว่าลูกค้าเรามีถึง ตอนกี่โมง แล้วเราเก็บร้านกี่โมงนะคะ เราก็ต้องคาดเดาสถานการณ์ตรงนี้ให้ออกด้วยนะคะ และนี่ก็คือประสบการณ์จริงนะคะ ที่ข้าวมันไก่หน้ามออยากจะนำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ จริงๆแล้วการทำข้าวมันไก่ยังมีรายละเอียดยิบย่อยอีกเยอะเลยนะคะ ทุกอย่างก็จะต้องอาศัยประสบการณ์นะคะ ประสบการณ์จะสอนให้เรารู้เองนะคะ เมื่อเราลงมือทำ แต่ถ้าเรายังไม่ลงมือทำนะคะ ทุกอย่างก็ยังดูยากอยู่นะคะ เราต้องลงมือทำก่อนนะคะ สุดท้ายแล้วประสบการณ์จะสอนเราเองนะคะ จะสอนให้เรารู้ เทคนิคทักษะต่างๆเองนะคะ ก่อนจากกันวันนี้ก็คงต้องบอกลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามและคอยเป็นกำลังใจให้กับช่องข้าวมันไก่หน้ามอเสมอมานะคะ ก็ฝากขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่นะคะ สำหรับใครที่ชอบเทคนิคเคล็ดลับ หรือเก็บความรู้ดีๆแบบนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อติดตามรับชมคลิปใหม่ๆกับช่องข้าวมันไก่หน้ามอด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ